สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาคุยกันต่อเนาะจากอย่าเป็นคนเก่งที่คุยไม่เป็นครับ ก็มาคุยกันต่อวันนี้เป็นตอนสุดท้ายแล้วเป็นตอนที่สี่นะครับ ก็วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการที่ทำไงให้บทสนทนามันลื่นไหล เวลาเราคุยกับคนแล้วก็ ทำยังไงให้เราแบบชวนชวนเขาเข้าคุยแบบ คุยเข้าประเด็นที่เราอยากจะสนทนาโดยลื่นไหลอ่ะโดยที่เราไม่ได้แบบ เออว่าแต่วันนี้อะไรเงี้ยคือเราจะไม่ไม่ขัดเราจะเข้าแบบเนียนๆทำให้ทำให้ผู้ที่เราพูดเนี่ยเขารู้สึกว่าเราไม่ เราไม่ขายเกินไปนะครับ <laughs> ในประเด็นของเรานะครับโอเค โอเคเราก็ต่อกันเนาะวันนี้ที่ผมสรุปมาจะประมาณนี้นะครับ ก็ข้อหนึ่งครับปรับวิธีพูดคุยให้เข้ากับอีกฝ่ายเพราะว่าอีกฝ่ายอาจจะไม่ชอบคุยเล่นนะครับเพราะว่าบางคนอ่ะเขาบอกว่าบางคนอาจจะเป็นคนที่เขาไม่ค่อยชอบคุยเล่นมากนักเราก็อาจจะต้องดูด้วยหรือบางคนอาจจะเป็นคนคนพูดที่ช้าๆเมื่อบางคนเจอคนพูดช้าๆเนี่ยแล้วเราไปพูดเร็วๆเนี่ยบางที มันอาจจะดูไม่ smooth เราก็ต้องอาจจะต้องปรับวิธีการพูดให้เข้ากับเขาเพื่อเป็นการกลมกลืนนะครับ สองคือสามารถดูคนได้ห้าประเภทใหญ่ๆนะครับที่เราสามารถคุยด้วยได้นะ เออไม่ใช่คุยด้วยได้สิคือเราคุยด้วยกัน <laughs> ได้กับทุกคนนะครับแต่ว่ามันจะมีคนอยู่ห้าประเภทที่เราสามารถปรับวิธีพูดให้กับเขาได้ ซึ่ง ประเภทแรกก็คือคนที่พูดสิ่งที่อยากพูดแบบตรงๆนะครับโดยส่วนมากจะเป็น คนที่เป็นหัวหน้างานหรือว่าเป็นผู้บริหารขนาดกลางนะครับ รับมือโดยเราจะพูดเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่ออีกฝ่ายแล้วก็ต้องตอบคำถามแบบตรงไปตรงมา ตอบคำถามที่เขาสงสัยให้ได้ก่อนแล้วค่อยอธิบายแล้วก็คนประเภทนี้ครับมักจะชอบถูกชม โดยเราจะใช้วิธีชมแบบพึมพำเหมือนที่เราพูดไปในตอนที่แล้วก็ได้นะครับ ซึ่งคนประเภทนี้ครับมักจะเป็นคนที่เขา มักจะพูดตรงๆแล้วก็ เขาเรียกไงดีเขาเป็นคนที่มีความภูมิใจในตัวเองสูงครับ เป็นคนพูดเร็วตั้งใจฟังเรื่องที่ตัวเองสนใจชอบถามแทรก หรือว่ากอดอกขณะฟังคนอื่นพูดอะไรเงี้ยคือคนพวกนี้เขาจะมีความเป็นผู้นำสูงเนาะเวลาเราจะคุยกับเขาครับเราจะต้องคุยแบบสรุปบทสนทนาไปเลย แล้วก็ต้อง เอ่อ พูดตรงๆครับไม่พูดยืดเยื้อแบบ <laughs> อะไรมากมายนะครับ คนที่สองก็คือคนดีที่อ่อนโยนครับคนประเภทนี้เขาจะเป็นคนที่ง่ายๆนะครับคนประเภทแบบสบายๆอ่อนโยนหรือประเภทที่ว่าเขาเป็นคนดีนะครับ คือเขาจะเป็นคนที่มีบุคลิกที่ทำให้รู้สึกเรารู้สึกดีฟังคนอื่นพูดพร้อมกับพยักหน้าเอออบ่อยๆหรือว่าเป็นคนพูดเนิบๆช้าๆ แล้วก็เป็นคนที่พูดค่อนข้างยาวนะครับซึ่ง ถ้าเราเป็นคนที่เป็นพนักงานขายเนี่ยที่จะต้องรับผิดชอบลูกค้าประเภทนี้ เราจะรู้สึกไงหรือว่าอาจจะดีใจหรือว่าเยี่ยมหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าไม่ใช่นะเขาบอกว่าเขาเรียกคนประเภทนี้ว่าเป็นคนประเภทที่เป็นนักฆ่าพนักงานขายนะเพราะว่าคนประเภทนี้ครับมีลักษณะเด่นตรงที่เขาเป็นคนอ่อนโยนแล้วก็เห็นอกเห็นใจผู้อื่นส่วนใหญ่แล้วพวกเขามักใจกว้างถึงแม้จะเป็นคู่สนทนา คู่สนทนาจะคุยเล่นไม่เก่งแต่ เอ่อ เป็นพวกที่รับฟังอย่างสนุกสนานครับ แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ย คนประเภทนี้ครับ ส่วนมากจะตัดสินใจไม่ค่อยเก่ง จึงมักจะไม่ยอมพูดเข้าประเด็นสำคัญ หรือว่าไม่ยอมให้คำตอบทั้งที คือพูดไปอยู่นั่นแหละ คือเขาอ่อนโยนสบายๆใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเวลาเราจะพูดกับเขาเนี่ย ทีไรเนี่ยเขาก็จะไม่ตัดสินใจ เวลาเราเชิญชวนเขา หรือว่าเราเป็นเซลล์ เวลาเราไปขายเขาเนี่ยมันจะยากนะครับ เขาบอกว่าเขาเองก็เคยไปหาลูกค้าบาง บางคนอยู่หลายครั้ง แต่ว่าเรื่องที่คุยกับไม่คืบหน้าไปไหนเลยเหมือนกันนะครับ แน่ว่า แน่นอนว่าในสภาพการณ์ เอ่อ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานคนประเภทนี้ถือเป็นคนที่คบหาด้วยง่ายนะ แล้วก็ในอีกแง่หนึ่งก็ สามารถมองว่าเป็นคนที่พึ่งพาไม่ได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะกระตุ้น คนประเภทนี้ให้ตัดสินใจก็คือเราจะต้องพูดให้มันชัดนะครับ หรือว่าต้องลองหาจังหวะเหมาะนะ แล้วก็พูดให้ชัด อย่าเพิ่งพูดแบบ อย่าเพิ่งเร่งรัด อย่าเพิ่งรีบร้อนในการสนทนา เราอย่าไปไปถึงปุ๊บแล้วเราพูดรัวๆเร็วๆใส่เขาเลยอะไรเงี้ย คือเขา เขามักจะเป็นคนที่ต้องช้าๆ แล้วก็รอจังหวะในการที่จะพูดนะครับ อืม คนที่สามคือเป็นนักวิเคราะห์ครับ คนเป็นนักวิเคราะห์เนี่ยเขาจะเป็นคนนิ่งๆสุขุม แล้วก็เขาจะเป็นคนที่ชอบสังเกตคนนะครับ แล้วก็เวลาเราพูดคุยกับเขาเนี่ยควรพูดคุยในเรื่องที่เขากระหายใคร่รู้ เพราะว่าคนประเภทนักวิเคราะห์เนี่ยเขาจะชอบ เอ่อ เรียนรู้ครับ แล้วก็เขาจะเป็นคนที่ ดูมีระเบียบ ตอบคำถามอย่างสุขุม ไม่ค่อยแสดงปฏิกิริยาตอบโต้ มันเลยทำให้เรา เอ่อ รู้ได้ยากนะว่าเขาสนใจเรื่องอะไรนะ ก็ต้องสังเกต สังเกตแววตาเขาได้นะครับ สังเกตแววตาที่เปลี่ยนไปในเรื่องนั้นๆ แล้วก็อย่าคุยเรื่องตลกนะ อย่าไปคุยเรื่องตลก อย่าไปซุบซิบนินทากับคนแบบนี้ ให้พูดสรุปประเด็นเลย หรือว่าพูดเป็นตัวเลขเลยก็ได้ว่า เออ วันนี้ผมมีสามประเด็นครับที่ผมจะมาพูด ซึ่งประเด็นสำคัญก็คือบลาบลาบลาก็ว่าไปนะครับ คนที่สี่คือคนที่ชอบเข้าสังคมครับ คนประเภทนี้เขาจะเป็นคนที่สดใสร่าเริงนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เข้าสังคมเก่ง แล้วก็มักจะรู้สึกขำกับสิ่งที่ตัวเองพูดแล้วก็หัวเราะ เพื่อนๆน่าจะนึกออกนะ คือเป็นคนแบบ เป็นคนที่ พูดเยอะ พูดเก่ง ไม่ค่อยได้ฟังอีกคนพูด แล้วก็ มักจะแบบพูดเกินจริงในทำนองที่ว่า โอ้โห สุดยอดไปเลย อะไรเงี้ย คือเป็นคน acting ดีอ่ะ คือเรียกไงดีวะ คน exciting อ่ะ เป็นคนตื่นเต้นตลอด ตื่นตัวตลอดเวลานะครับ ซึ่งวิธีรับมือคือต้องตั้งใจฟังให้ดี แล้วก็ตอบรับไปกับเขานะ คือไหลไปกับเขาก่อน แล้วก็สนุกไปกับการคุยเล่น ถ้าเขาพูดนอกเรื่องเนี่ยก็ไหลๆ ไหลๆไป แต่ว่าสุดท้ายเราต้องตบเข้ามาในประเด็นให้ได้ เพราะว่าคนประเภทนี้ครับ ส่วนใหญ่มักจะ รับมือได้ยาก เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่พูดไปเรื่อยๆ แล้วก็พูดนอกเรื่องได้ง่าย เพราะฉะนั้น เราต้องหาวิธีเชื่อมเรื่องนั้นๆ เข้ามาให้ได้ โดยการอาจจะเชื่อมคำ เออ พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ย ผมนึกถึงเรื่องนั้นเลยครับที่ผมจะคุยวันนี้ ก็คือเรื่องนี้ อ่ะ เราก็จะ เชื่อมประเด็น แล้วก็ชักจูงมาสู่บทสนทนาเราได้นะครับ ส่วนใหญ่คนประเภทนี้มักใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เขารู้สึกดีกับเราเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก คนสุดท้ายคือคนขี้เกรงใจครับ ไม่ค่อยแสดงความเห็น คือเขาจะเป็นคนพูดช้า ซึ่งสามารถรับมือได้โดยการปรับจังหวะการพูดให้เข้ากับเขา แล้วก็รอฟังคำพูดจากเขาโดยที่ไม่รีบร้อน จะต้องใจเย็นนะ คนขี้เกรงใจจะเป็นคนที่ส่วนใหญ่จะไม่ไม่ใช่คนที่เป็นมีความว่าผู้นำมากครับ เขาจะเป็นคนที่ดูแบบนุ่มนวลอะ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เขาจะพูดด้วยเขาก็จะพูดว่า อ๋อจริงด้วย นั่นสินะ อะไรเงี้ย คือเขาจะไม่ค่อยแสดงความคิดเห็นนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอฟังคำพูดของเขา แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆชักจูงเขานะ ในในประเด็นของเรานะครับ โอเค ข้อต่อไป อย่าทำลายความต่อเนื่องของบทสนทนาด้วยคำว่า ว่าแต่วันนี้ อ่ะ อย่างเช่น ว่าแต่วันนี้คืออะไรใช่ไหม อย่างเช่น เอ่อ สมมติพูดคุยกันใช่ไหมครับ เอ่อ พูดง่ายๆคือเราจะต้องรักษาบรรยากาศดีๆที่เกิดขึ้นจากการคุยเล่น เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดกันอยู่ดีๆแล้ว เวลาเราพูดกันเรื่องนี้เรื่องนี้แล้วอยู่ๆเราก็พูดขึ้นมาโพ่งขึ้นมานะว่า ว่าแต่วันนี้ เออ จะว่าไปวันนี้ อะไรเงี้ย มันจะถือเป็นการทำลายความต่อเนื่องของการสนทนานะครับ ซึ่งส่งผลให้บรรยากาศเนี่ยมันตึงเครียดขึ้นเล็กน้อย เพราะว่าอยู่ๆเราก็พูดขึ้นมาใช่ไหม อีกทั้งมันทำให้เราแล้วก็อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกประหม่าด้วย ความเป็นไปได้ที่อีกฝ่ายจะระแวงคำพูดของคุณก็เพิ่มสูงขึ้นด้วย เพราะว่าอยู่ๆคุณก็โพ่งขึ้นมาใช่ไหม มันไม่ได้เกี่ยวประเด็นอะไรเลย เพราะฉะนั้นวิธีที่ทำให้ธรรมชาติได้ก็คือ อย่างเช่น จากที่คุยกันเมื่อกี้ทำให้ผมนึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ อ่า แล้วเราก็พูดต่อไป หรือว่าเท่าที่ฟังคุณพูดมาเนี่ย ผมคิดว่าพอจะช่วยคุณได้นะครับ อ่า แล้วก็พูดไป คือเราจะต้องหาทางเชื่อมโยงสิ่งที่เราพูด แล้วก็แตกประเด็นที่เราอยากจะพูดคุยให้สำเร็จนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือ พยายามเข้าประเด็นโดยที่ยังเป็นบรรยากาศของการคุยเล่นอยู่นะ จากที่เรายกตัวอย่างไปเมื่อกี้ใช่ไหม จากที่คุยเมื่อกี้ทำให้ผมนึกถึงเรื่อง อ่ะ ข้อก็คือใช้คำหรือเวลาเชื่อมโยงเข้ากับประเด็นในการสนทนาแบบเนียนๆนะครับ ซึ่งอย่างเช่น ให้คุณเลือกคำสำคัญที่นึกได้นะครับ จากเนื้อหาของประเด็นสำคัญที่คุณอยากพูดเอาไว้ล่วงหน้า จากนั้นพอถึงตอนคุยเล่นกับอีกฝ่ายเนี่ยก็ให้นึกเชื่อมโยงคำเหล่านั้นกับเรื่องที่อีกฝ่ายพูดนะครับ อย่างเช่น อ่ะ คุณ เอ บอกว่า ท่านประธานงานยุ่งเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่ะ คุณประธานก็จะบอกว่า เปล่าหรอกจริงๆแล้วมีพนักงานบัญชีลาออกไปนะ เออ ผมเลยต้องช่วยแก้ปัญหาต่างๆ คุณ เอ ก็จะบอกขอโทษนะครับที่มารบกวนตอนนี้ตอนที่กำลังลำบาก แต่ผมอาจจะพอช่วยเหลือได้ พอดีว่าวันนี้ผมจะมานำเสนอ web service ตัวใหม่ที่ใช้ในการแนะนำบุคลากรครับ อ่า ก็จะเป็นการชักจูงโดยคุณ คุณ เอ นะครับ เพราะว่าคุณ เอ ก็แทงมาแล้วไงว่างานยุ่งเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วพอคุณ บี ก็พูดสวนมาปุ๊บ อ่ะ แล้วก็มีช่องพอดีอะไรอย่างเงี้ย เออ โอเค <laughs> หรือว่า อ่ะ การใช้เวลาในการเข้าประเด็นใช่ไหม ไหนๆก็เลยนะ อย่างเช่น เช่วงที่สินค้าถูกผลิตด้วยเทคนิคใหม่หรือว่าช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงระบบหรือว่าใช้เป็นฤดูใบไม้ก็ได้ฤดู <laughs> ฤดูร้อนฤดูหนาว อย่างเช่นคุณบีบอกว่า ฤดูใบไม้ผลิแล้วเหรอเนี่ยเผลอแป๊บเดียวเวลาก็ผ่านไปหนึ่งปีแล้วอ่ะคุณเอก็จะบอกว่าจริงด้วยครับ จะว่าไปช่วงเดือนพฤษภาบริษัทตึ๊ดๆจะก่อตั้งครบยี่สิบปีแล้วนะครับ คุณบีก็บอกเอ๊ะก่อตั้งมานานขนาดนั้นเชียว เอก็จะบอกว่าใช่ครับเพราะอย่างนี้บริษัทเลยวางแผนจัดแคมเปญใหญ่โดยริเริ่มการประกวดผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำไปขายได้นะครับ <laughs> ก็จะเป็นการเชื่อมโยงจากฤดูใบไม้ผลิหรือว่าจากช่วงเดือนพฤษภา เข้ามาที่ตัวบทสนทนาได้นะครับอืม ซึ่งเนียนๆเลยนะมันจะไม่ดูแบบเออว่าแต่วันนี้คุณจะสนใจอย่างนี้ไหมครับใช่ไหมมันก็จะดูไม่น่าสนใจเท่าใช่ไหมครับ โอเค อีกเรื่องนึงก็คือ เว้นช่วงเมื่อกำลังจะพูดเรื่องสำคัญอ่า คือเขาบอกว่าเวลาเราพูดเรื่องสำคัญเนี่ยเราต้องเว้นช่วงเพื่อให้คนฟังเขา สนใจในสิ่งที่เรากำลังจะพูดนะครับอย่างเช่น ถ้าสมมุติเราพูดเฉยๆว่าวันนี้ผมมีเรื่องที่อยากพูดกับคุณให้ได้จริงๆแล้วอ่ะมันก็จะมันก็จะดูติดใช่ไหมครับถ้าเราลองเว้นแบบนี้ วันนี้ผมมีเรื่องที่อยากพูดกับคุณให้ได้ จริงๆแล้วอ่ะคือเขาบอกว่าให้เว้นช่วงสัก ศูนย์จุดห้า วิเพราะว่าเป็นช่วงที่คนสามารถพยักหน้าได้อ่ะคือเขาจะพยายามจะตั้งใจฟังแล้วเพราะว่าเราเป็นเราเป็นคนพูดมาแล้วว่า วันนี้ผมมีเรื่องที่อยากจะพูดกับคุณให้ได้แล้วเราก็เว้น จริงๆแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้ครับ โอเค เอ่ออีกเรื่องนึงก็คือบอกแต่ต้นว่าประเด็นที่จะพูดมีสามข้อจะทำให้คนตั้งใจฟังแล้วก็จดจ่อทันที ซึ่งเนี้ยผมอยากจะเอามา เอามาปรับใช้เหมือนกันเพราะว่าอย่างวันนี้ผมก็พูดโพ่งขึ้นมาเลยมันก็ทำให้เพื่อนๆอาจจะออกไปจากคลิปนี้แล้วด้วยซ้ำหรือใครอาจจะไม่ได้ฟังมาถึงตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการใช้ประเด็นที่จะพูดเนี่ยว่ามีอยู่สามข้อหรือว่ากี่ข้อก็ได้ จะทำให้คนฟังตั้งใจจดจ่อทันทีว่าเฮ้ยประเด็นที่พูดเนี่ยมันมีอะไรบ้างใช่ไหมมากกว่าที่เราจะพูดขึ้นไปเฉยๆใช่ไหมครับ บอกว่าจะพูดเกี่ยวกับอะไรภายในสิบวินะครับเหมือนที่เขาบอกครับเพราะว่าคนเราเนี่ยจะมีความสนใจในเรื่องที่ พูดเนี่ย ภายในประมาณสิบสี่วินะไม่เกินนะ ซึ่งจริงๆภายในสิบวิก็ พูดอะไรได้มากแล้วนะคือเขาบอกว่าให้พูดอะไรก็ได้ภายในสิบวิถ่ายทอดมาอย่างเช่นว่าเรื่องที่พูดเนี่ยมีประเด็นสำคัญอะไรบ้าง หรือว่าถ้าจะสรุปประเด็นสำคัญเหล่านั้นอย่างสั้นๆเนี่ยคุณจะพูดยังไงภายในสิบวิอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำการบ้านนะครับ ข้อสุดท้ายครับอดทนต่อความเงียบแล้วก็รออีกฝ่ายอย่างอ่อนโยน คือบางทีเราจะไปเจอคนที่แบบเขาเขา กำลังคิดหรือตัดสินใจอยู่เนี่ยแล้วเราจะกลัวการเงียบเราก็จะพูดต่อไปเรื่อยๆพูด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 ใส่เข้าไปซึ่งบางทีมันทำให้เขาไม่มีเวลาได้คิดนะครับเพราะฉะนั้น เวลาที่เงียบอยู่เนี่ยแสดงว่าเขากำลังใช้ความคิด เพราะฉะนั้นเราอาจจะรออีกฝ่ายอย่างอ่อนโยนก็ได้ <laughs> เขาบอกว่าให้รออีกฝ่ายด้วยสีหน้าที่อ่อนโยนนะครับ ก็สีหน้าที่อ่อนโยนก็ เขาบอกว่าให้ดูสีหน้าของเคาท์ เบซี่นะครับ เป็นนักดนตรีแจ๊สนะ ลอง search ได้นะ เคาท์ เบซี่ คือเป็นใบหน้าที่อ่อนโยนจริงๆ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูก็ได้ ใครที่ ดู <laughs> ใครที่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์รูปมาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ใครที่ฟังอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ว่าสีหน้าอ่อนโยนเนี่ยคุณจะทำยังไงนะครับ อืม โอเค จบแล้วนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับ โอเค แล้วครั้งหน้าจะเป็นเล่มไหนที่ผมเล็งไว้น่าจะเป็น น่าจะเป็นเล่มเก่าๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามา ส่วนเล่มใหม่ที่เพิ่งโพสต์ไปเนี่ย ต่อจากเล่มนั้นแน่นอนนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ